นี่คือผู้หญิงจีนครับเป็นนักกินของแปลก ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเอาน้ำร้อนเนี่ยกำลังราดกับ น่าจะเป็นหอยงวงช้างนะครับผมที่แบบว่าเป็นยาวๆนะครับเป็นหอยยาวๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอาน้ำร้อนราดทำไม <laughs> แต่ดูหอยสิครับ สภาพหอย นั่นเขาดึงหนังออกเลย มัน โอ้โห นี่คือการดึงหนังหอยออกนะครับผมเอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของขำๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูชาวจีนที่เขาเรียกว่าไปอีกระดับหนึ่งแล้วในการกินโชว์นะครับผม ต้องบอกนะครับว่าไม่มีประเทศไหนสู้ได้แล้วนะครับประเทศจีนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูด้วยกันนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยคนจีนเขากินโชว์กันแบบไหนนะครับผมก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด
Really, nigga?
subscribe ด้วยนะครับ Let's go และนี่ครับคนผู้หญิงคนเดิมเนี่ยเขาก็ เอาเอาน่าจะเป็นพริกหมาล่านะครับผมเอามาราดกับหอยนะครับแล้วก็กิน
Oh my God!
และนี่ครับก็มือเหมือนจะเป็นอีกระดับหนึ่งในการกินปลาดาวครับผมซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็โชว์โชว์ปลาดาวนะแล้วก็เหมือนกับ คือปลาดาวเนี่ยผมก็ไม่เคยกินนะครับผมเอาตรงๆเลยนะ แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ ดูเหมือนจะคุ้นชินกับปลาดาวมากนะครับ ดูดินั่นขี้ปลาดาวเหรอ แล้วกินได้เหรอนั่นนั่นขี้หรือเนื้อผมก็ไม่รู้นะครับใครรู้บอกได้นะ แล้วมันอร่อยไหมผมก็ไม่รู้นะครับใครที่เคยกินปลาดาวแบบสดๆแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นขี้ปลาดาวนะเมื่อกี้ไอ้ดำๆนั่น ไม่รู้กินได้ยังไงนะครับและนี่ก็เป็นอีกระดับหนึ่งครับผมน่าจะเป็นชาวจีนนะแต่แบบหน้าออกทางฝรั่งหน่อย กินพริกล้วนๆเพื่อนๆพริกราดซอสพริกอ่ะนึก <laughs> คือมันก็จะมีพริกเล็กๆอยู่นะครับผมแล้วก็มีข้าวนะครับอยู่ข้างใต้ ซึ่งนี่คือการกินพริก ราดพริก ราดข้าวพริกราดข้าวนั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ไม่เผ็ดเหรอ อันนี้นี่ก็ เป็นเมนูแปลกของประเทศจีนมั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขากินกันอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่คือแบบผมรู้สึกว่ามันบ้ามากๆเลยกับการกินพริกราดพริกราดข้าวนะครับ <laughs> และผู้หญิงคนนี้ครับดูเหมือนว่าเขาจะเป็นสุดยอดนักกินของหวานครับผม
烫过发的
เขาก็จะมีถ้วย ใส่มาม่าลงไปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่มาม่านะครับผมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ดูเหมือนจะใส่เครื่องปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปนะครับ
奶茶。
จากนั้นเขาก็ ใส่ ใส่ชานม
那我们将放到
แล้วก็ปิดไว้ ห้านาทีเหรอยกยกมือเลขห้านะครับ แล้วก็ใส่ชาค่ะ ชาไข่มุกเหรอ ชาชาไข่มุกกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อนๆ
Surprise, motherfucker.
奶茶泡面制作成功。
เดี๋ยวมันใช่เหรอวะ
接下来我们尝尝味道。
แล้วกินได้จริงเหรอ เขากินจริงๆไหม โอ้ my god ซึ่งผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันกินกันได้จริงเหรอวะ แล้วแบบ มันอร่อยเหรอหรือว่ายังไงนะครับผมแบบหรือว่าประสาทกินไปแล้วผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มีการกินไข่มุกโชว์ไปหนึ่งทีกับพร้อมเส้นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปนะครับผม มีการซดน้ำด้วย <laughs> ใครที่เคยกินก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครกินนะในประเทศไทยนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกระดับหนึ่งที่แบบว่าคนบนโลกปกติไม่ทำกันครับ คือการกินเม่นทะเล คือ แล้วต้องเอาปากกัดด้วยนะ แล้วแล้วผมก็สงสัยครับว่าเออหนามเม่นเนี่ยมันไม่ตำปากหรือว่ายังไงนะครับผม <laughs> แต่คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันกินได้ด้วยเหรอ <laughs> ไอ้เม่นทะเลโอ้ ฟันจะหักไหมนั่นอะ ไม่หักด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข้างในเป็นเนื้อนะครับผมเออ
皮冻鱼啊，宝们，
และนี่ก็เป็นอีกระดับของความบ้าระห่ำครับ
哎呀，
นั่นคือ
嗯。
นั่นคือปลาจริงๆเหรอเขากินทั้งหัวอย่างนั้นเลยเหรอ
Really, nigga?
เดี๋ยว หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ เยลลี่รูปปลา แล้วปลามันกินกันได้อย่างนี้จริงเหรอวะเพื่อน <laughs> คือ
大猪皮肉。
เขาเขา ตรงเนื้อมันก็ไม่ใช่เนื้อเยลลี่นะ มันคือปลาจริงๆเว้ย ซึ่งเขากินทั้ง กินแบบกินกินหมดเลยเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับผมที่ ที่ระห่ำมาก ผมบอกเลยว่าเป็นการกินปลาที่แบบกินทั้งตัวนะจริงๆนะ กินทั้งตัวเลยนะครับ กินทั้งหัวทั้งตา กินปากมันด้วยนะครับผม โอ้โห แล้วดูครับ กัดไปสามสี่คำจะจะครึ่งตัวแล้วนะครับผม โอ้ ถือว่า <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขากล้ากินได้ยังไงขนาดผมนี่ลูกตาปลาก็ไม่กล้ากินนะ เอาตรงๆ <laughs> และนี่คือ คือเต่าเหรอ นี่คือเต่าต้มยำเต่าหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่คือเราจะเห็นได้นะครับว่ามันคือเต่าที่มีทั้งกระดองนะครับ เขาจะกินจริงเหรอ เดี๋ยวมาดูแล้วกัน
甲鱼。
Oh my god! โอ้ กินทั้งหัวเลยเหรอ นั่นคือกระดองมันด้วยนะครับ แล้ว <coughs> ผมรู้สึกว่าผมผมจะอ้วกกันไม่รู้ว่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาครับไม่ไหว และนี่ก็ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสายยางเครื่องซักผ้าด้วยนะครับเมื่อกี้ใส่ไข่มุกลงไปนะครับผม ไข่มุกสีส้มใส่โอ้โหใส่เยอะมาก โอ้โหแล้วก็ใส่ชานมไป
加料一百多块钱奶茶已经
แล้วอย่าบอกนะครับว่า
我们的小吸管，给它试一下啊。
จะกิน จะกินด้วยท่อเครื่องซักผ้านะนะ <laughs> <laughs> โอ้โหกินหมดเป็นเบาหวานตายผมบอกเลย
这个奶茶我得喝个几天，记得带全世界的人关注我。
นะครับผม กินหมดเป็นเบาหวานตายแต่ก็
今天呢，就给大家安排小。
บ้ามาก และนี่คือ เอาชานมไข่มุกอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้น่าจะชอบชาไข่มุกนะครับผม <laughs> แล้วก็เอาชานมไปใส่บนกระทะ ใส่ผงอะไรสักอย่าง <laughs> ผงชามั้งครับผมน่าจะเป็นผงชาเนาะ ตักผงชาออกมั้งผมว่านะครับ
加入万能白凉粉儿，
ใส่ผงอะไรสักอย่างนะครับผม
做好了
ใส่ใส่ทุกอย่างเลยคนอยู่คนนี้
买冰箱冷藏一会儿，已经冷冻好了。
อ๋อผมว่าน่าจะทำเป็น
开始涂抹了。
เยลลี่เออนี่ไงเพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบผงทำเยลลี่นะครับ
好了，我的珍珠奶茶蛋糕已经做好了，有没有密集恐惧症的人？
ทำเค้กชาไข่มุก
切开一块啊，
<laughs>
这才是真正的珍珠奶茶。
แล้วก็กินใช่ไหม กินหมดก็เป็นเบาหวานตายอยู่ดีนี่ครับผมเออ
那个女网友，你能发动全地球的人给我点关注吗？我可不信。
ผมบอกเลย <laughs> อร่อยไหมเนี่ย และนี่ก็เป็น น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนะครับผมที่คนจีนหามานะครับ ดูเหมือนจะเป็นแบบพวงๆข้างล่างเป็นแบบ เหมือนเป็นหัวสักอย่างนะครับผมน่าจะเป็นแบบประเภทหอยแหละผมว่านะครับ ราดด้วยน้ำซอสหม่าล่าแล้วก็กิน ลื่นๆเหรอ โอ้โห น้ำอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม
大海参，
และนี่คือ
我得好好补补，大不大？
น่าจะเป็นปลิงทะเลนะครับ มีผิวขรุขระเต็มไปหมดเลยแค่สภาพเนี่ยเราก็ไม่กินกันแล้วนะครับผมผู้หญิงคนนี้นี่ดูเหมือนว่าจะซวยแหลกนะครับอือหือ ผมบอกเลยนี่แบบ เป็นการกินปลิงทะเลที่แบบโอ้โห
没吃过这么大的啊！
และนี่ก็ ดูเหมือนจะเป็นปลาหมึกยักษ์ที่หัวใหญ่มาก หัวโคตรใหญ่ครับ โอ้โห นั่นคือหมึกของปลาหมึกใช่ไหมดำๆเนี่ย แล้วมัน แล้วมันกินได้เหรอหรือว่ามันยังรสชาติยังไงผมก็ไม่รู้นะครับผมใครที่เคยกินหมึกปลาหมึกดำๆแบบนี้คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ
不是，
แต่คือแบบ
我看着了。
ผมว่ามันก็ไม่น่าอร่อยอยู่ดีอ่ะเพื่อนๆจริงใช่ไหม โอ้โหแล้วดูปากดิสภาพแบบถ้าเลอะอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินนะครับจริงๆ
也砰象拔蚌，让你们一次性看过瘾。
และนี่ก็เป็นผู้หญิงคนเดิมอีกแล้วผู้หญิงคนนี้นี่กินอะไรแบบแปลกๆนะ
看这个吓的，吓都缩的没了，
นี่คือหอยงวงช้างเหมือนเดิมแต่อันนี้จะเหมือนดำๆหน่อยนะครับผม
把这两个吓死的，先剪掉，先放。
กรรไกรตัดพี่ พี่ตัดซะ ตัดซะผมเสียวเลย
今天
โอ้ข้างในเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โห
一次性全看过瘾。
ข้างในก็จะแบบมีตัวมันหรือเปล่าอันนั้นคือตัวมันใช่ไหม ก็ถือว่าอันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ โอ้โหน้ำพุ่งครับน้ำพุ่ง
姐，你要放你马，
โอ้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเออก็ใครกล้ากินคอมเมนต์บอกได้นะแต่ผมคนนึงแหละผมไม่กินนะครับ
这两个吓死，这个吓尿了。
อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไข่อะไรสักอย่างนะครับไข่ดำๆนะครับผม ซึ่ง ผมไม่รู้มันคือไข่อะไรนะไข่นกกระจอกเทศก็ไม่ได้สีนี้ใช่ป่ะดำๆอ่ะ ใครทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไข่ยักษ์ที่ผ่านการต้มมาแล้วด้วยนะครับผม <laughs> ซึ่งเขาก็สรรหาในการกินนะครับ เฮ้ย ดูเหมือนไข่ยังแบบ ข้างในยังเป็นน้ำน้ำเยิ้มๆอยู่เลยนะครับ
我花了我两百多个大米
นี่ดูครับแกะไข่เสร็จแล้ว
整的这个蛋，居然还没煮熟，
มันก็ดูแบบไม่ได้น่ากินเท่าไหร่เลยนะ
问人家咋吃的呀？
อือหือมีการจิ้มซอสหมาล่าครับไข่ขาว <laughs> ใครที่เกิดแบบว่าเคยกินไข่ใหญ่ๆแบบนี้แบบไข่นกกระจอกเทศต้มก็คอมเมนต์บอกได้นะ
知道这个是什么蛋的吗？
แต่ผมว่าผมก็
公屏下方打出来，
ในประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยมีใครกินนะ
看你猜对吗？
แต่ก็ดูเขากินแบบอร่อยอร่อยดีนะครับผม เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับขำๆนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกนะครับว่าอาหารที่ ที่เขากินแต่ละอย่างเนี่ย คือผมก็ไม่กินสักอย่างนะ เอาตรงๆยกเว้นปลาหมึกอาปลาหมึกอาจจะกินแต่แบบว่าผมก็คงแบบไม่ได้ไปกินหมึกปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ ผมว่าที่บ้าระห่ำสุดๆนี่ก็คือการกินเต่านั่นเองนะครับ คือแบบผมผมดูไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะแบบผมรู้สึกว่าแบบผมจะอ้วกนะครับ ถ้าแบบว่าเป็นเนื้อเต่าแบบว่าเนื้อเต่าเฉยๆแล้วเอามาผัดอย่างเงี้ยก็ ก็ยังโอเคนะครับผมแต่นี่คือแบบเต่าเป็นเต่าเป็นตัวๆเลยก็ไม่ไหวนะครับผมอ่ะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับว่าอยากให้ขำๆทำคลิปแนวไหนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ